พี่พี่พี่วันเต็ดขึ้นหัวพี่
ฮะอะไรเอาเฮ้ย
วันเต็ดขึ้นหัวพี่
เฮ้ยช่างอย่ายุ่งกับผม เร็ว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 
ปลดแล้ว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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูว่าทีมไง กูไปแล้ว เฮ้ยหาทำ ไอ้เย็ดแปดเอากูใส่กรอบรถไม่ได้ลืมโอ้โหเสียเลยกูไปแล้วติดคดีทำไมอยู่ดีๆก็ติดคดีครับผมใจเย็นครับ เข้าเมืองดีกว่าเข้าเมืองดีกว่า ถือว่าซ้อมอุ้มเอ๋อโอ้โหสามสิบนาที วันติดไทม์ ไปละจู้ไม่อยู่ละจ้า ฟรีครับฟรี ไม่ใส่เกาะแล้วครับใส่แล้วครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าเลย ผมรอดูอยู่จะมีแบบแก๊งไหนมันหิวไหมนอกจากกับสูตรขาวแม่งไม่ได้ปกป้องกู <laughs> ไม่ขึ้นหัวแดง รถก็ดังเกิน ท่อมันดังพี่ กำลังใส่หลอดกาชาเลยเนี่ยโอ้โห โหภารกิจง่ายจัด เฮ้ย <laughs> มาแล้ว มีคนหิวตังค์ มีคนร้อนตังค์ มีคนร้อนตังค์มีคนร้อนตังค์ ลูกค้ามา มีคนร้อนตังค์ไอ้เหี้ยมีคนร้อนตังค์ กล่องตีวุฒิสองชุดโอ้โห บัฟกันใหญ่บัฟกันใหญ่ โอ้เย็ดแปด โอ้สวย
ครับขอโทษนะครับผมจำเป็นต้องทำ
ครับอย่าไปทำครับอย่าไปทำเลยครับไม่ดีครับ
ผมจำเป็นต้อง
ไอ้วอนไอ้วอนมาไอ้วอนไอ้วอนมา ไอ้กล้วยมันตามมาโอ้ไปแล้วจู้มีความรับเคสอีกนะเอาว่าแวะว่างครับว่าง ไอ้มอนมาไอ้มอนมาแม่งแม่งจอดซ่อมรถรอเลยอะเฮ้ยรถกูเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย แซด โอ้โหเต็มเลย มากันเต็มเลยยัดแปด เอ้ยไอ้มอนมามันดักดักซอยกู เออมันตามมาแล้วเอาสามสี่มันตามทัน เออมันตามมาแล้วไอ้มันมันตามมาแล้วไอ้กล้วยไอ้กล้วยตามมา โอ้ตำรวจ โอ้โหคนเฮียคนเฮีย ยิงยากูอย่างเงี้ยเลย คนเฮีย เดินหลอกเดินหลอก เดินหลอกเดินหลอก ไม่มีใครมาช่วยกูเลย กูโดนแก๊งทิ้ง กูโดนแก๊งทิ้งไอ้พวกเห็นแก่เงิน โอ้โหแล้วกูหมุน อ้า เฮ้ยอย่าหิวเงินอย่าหิวเงิน มีแต่คนชน โอ้โห มีแต่คนหิวเงินไอ้เหี้ยรถก็จะพังแล้ว โอ้โหโอ้โห ไอ้พวกหิวเงิน ไอ้พวกหิวเงิน อย่ามายุ่งครับอย่ามายุ่ง ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันครับ ไอ้เหี้ยคิดไม่มาตีกู ไอ้พวกหิวของตีวุ้นโอ้ย กูไปแล้วไม่อยู่หรอกไอ้พวกหิวของตีวุ้น เล่นในเมืองดีกว่า สุดจัดสุดเลยพี่ วาร์ปเข้ารถได้เป็นไงโคตรเฟี้ยว หลอกให้ลงรถ <laughs> หมดเวลาแซลมอนเอารางวัลเองได้เลยเย้เด้อกูไม่เอาดีกว่า หมดเวลาเวลาครับของผมต้องเป็นของผมดิวะ ใครมันใครมันเหินตาเบาไอ้เหี้ย มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเร็วครับเดี๋ยวเร็ว ของมันจะเป็นของผมแล้วใจเย็นนะครับผม มาแล้วครับใครมาวะ อาสามสี่มาครับผม ไอ้กล้วยมาไอ้กล้วยมาไอ้กล้วยมา <laughs> หิวเงิน หิวเงิน หิวของไอ้กล้วยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันมา มันจะเอาให้ได้มันบอกมันหิว ไอ้สัตว์เร็วๆเร็วๆ เร็วๆดิ เร็วๆ เติมชิว <laughs> เติมน้ำมันชิวจัด เก้าห้าเต็มถังครับพี่ ขอ ผมมีปัญญาแจกแค่ยี่สิบดอล <laughs> แสดงว่ามันไปหลงจุดสนามบินกันเปล่าวะ โอ้โหมาแล้ว
จอดซ่อมแล้วนี่
มาแล้วอ้าวเฮ้ยชนกันยับเลยวะ ใครมาช่วยเราเปล่าวะ เดี๋ยวกูขอขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขับรถเล่นภายในสามสิบนาที เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวชนครับเดี๋ยวชนครับอย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกัน เอ้ยอย่ามาอยู่ อย่ามาอยู่กับกู อย่ามาอยู่กับกู เก้านาทีสุดท้าย อุ้ยอย่าตกน้ำ ไม่ เฮียโอ้ยเกือบกู โอ้โหกูมันทำไมมันเสียวจังเลยชีวิตนี้ เป็นการขับรถที่แม่งโคตรเสียว โอ้มากันเต็มเลยมีแต่คนหิวของ ซ่อมรถก่อนไหมครับโอ้โหตามติดขนาดนี้ซ่อมยากอยู่ครับ เวรกรรมกำลังตามเจ้าอยู่ ซ่อมเองก็ทัน มาแล้ว <laughs> ได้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  อ๋อมีคน คนเจอกันอยู่ สวยครับสวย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  มาแล้วมาแล้ว เจ้านี่ตามเต็มเลย โอ้ยแม่งเอ้ยรถหมุนอีก โอ้ยเฮียขาเป็นตะคริวนั่งยังไงให้เป็นตะคริววะ ทีมงานมาช่วยแล้วมีทีมงานว่ะ อาทำที่อยู่พี่น่าจะรอดยาก เฮ้ย ขอขอขอ ข้ามเลน อยู่หยุดให้เขาตีกันสักหน่อยดีไหม <laughs> จะรอดไหมวะเฮียปากกระลงปากฉลามเพียบเลย โหเขาตามทันก็แย่ละ อยู่บนตึก สองนาทีสุดท้าย สองนาทีสุดท้ายให้เขาเล่นบ้าง มาแล้วลูกจ้า เฮ้ยลงทุนโพดลงทุนโพดคุณทำไปเพื่ออะไร
โดนแซงออกไป
<laughs> เอามีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วย <laughs> เฮ้ยอัดลงเขาลงแล้วอัดลงเขาลงแล้ว
มาดิลงมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวลงลงแล้วเนี่ย
ลงมา
แบ็คแบ็คลงไปเสิร์ฟเขาหน่อยแบ็ค
ลงมาดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ลงมาดิอ่ะลงมาดิลงมาดิ ได้แต่ส่วนเราได้แต่ส่วนลงมาดิ
ไม่ติด ลงแล้วลงแล้ว ยูฮู หมดเวลา หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาครับ
โอ้โห
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
จบเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปถามเราไปถามให้เดี๋ยวมีอีกหรือเปล่า <laughs> รับรางวัลดีกว่า
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก แค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอเธอไม่ว่าอะไร เราลองเป็นแฟนกันดูไหม ให้ฉันคนนี้เป็นที่พัก แค่อยากดูแลเธอแค่นั้น ไม่ได้ต้องการอะไร จะคอยนั่งข้างๆเวลาที่เธอนั้นเหงา